อ่ะ
หมอเน่หมอเน่
มาเน่ค่ะวันนี้มีหมอสัตวแพทย์มาที่บ้าน
นี่ถ่ายอยู่อ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาที่บ้านแล้วนะคะเราเราก็ยังคงมี
มี
สองหัวจระเข้
อ่าโอเค
ซึ่งเอาไปสตาฟหรือเอาไปกินได้เดี๋ยวมาถามหมอกัน
ทุกอย่างบนโลกนี้กินได้พี่
น่ากลัวมาก ทุกอย่างบนโลกนี้กินได้หมายถึงมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ ถ้าจะกินก็คงกินได้หมดแต่ตายหรือเปล่าไม่รู้
หมายถึงว่ามนุษย์สองขาที่เดินมันเนี่ยพวกเสือสิงห์กระทิงแรดแม่งบอกหมดเลยว่ามึงมึงระวังอีสองตัวที่เดินสองขานี้ไว้อะใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่ใช่เออ
น่ากลัวสุด
คนเราแม่งแดกทุกอย่างแหละ
เออเดี๋ยวพาไปดูกันเราไม่กล้าเอาออกมาเลย
อันนี้
อ้าย หัวเบบีเหรอ
คงตัวเล็กแล้วมั้งพี่
ยังไงอะ เขาบอกว่า
มันมีเนื้อว่ะเขาว่าไงบ้างพี่
ให้ คือเอาลิ้นทำสตู
อ่า
หรือเปล่าอันนี้ฉันคิดเอาเองนะฉันก็คิดว่าลิ้นเหมือนสตูหมูหมากาไก่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ลืมไปว่าจระเข้มันไม่มีลิ้นนี่ว่า
มันมีเป็นอ่อนๆอยู่ในปากเขาเรียกอะไรวะ คล้ายๆลิ้นแต่พี่แต่มันเป็นผนังอ่อนในช่องปาก
แล้วมันก็น่าตกใจที่มันจะมาอยู่ในตู้เย็นที่บ้านอะ
วันนี้ เราจะทำอะไรกินดี
เอ้ยหมอเน่บอกเราจะไปทำอะไรกินกันดี
เออนี่มันตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตายแล้วสิ
กัดแกมังล่ะ
เหรอ กัดนิ้ว
เฮ้ย
นิ้วขาด
เดี๋ยวแมวตกใจ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนอย่างนี้ช่วยได้คือ Google พี่ โอ้
แล้วเขาบอกว่าสตาร์ไปก็ได้แต่ว่าเคยไปถามรุ่นพี่เขาบอกว่า มันอาจจะตัวเล็กเกินไปเนาะ
เออ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่จับหัวจระจระเข้เนี่ย
อืมก็ต้องให้หมอทำอ่ะให้หมอดูอ่ะ ว่ายังไงอ่ะ
หมอดูใช่ไหม
<laughs> เออหมอดูแล้วว่าไง
ดูจากลายเส้นแล้ว
โมดู
นี่น่าจะมีเคราะห์
ตายตายตั้งแต่เด็ก
ตายตั้งแต่เด็ก
อืมเคาะไม่ค่อยดี
ตอนแรกจะทายว่าตัวผู้หรือตัวเมียแต่ไม่ได้แล้วทายไม่ได้ดูจากหัวไม่ได้จระเข้เนี่ย
ทำไม
จระเข้ดูตัวผู้ตัวเมียก็ดูที่หาง
อืม ไหนหันหางมาดิ
ไม่มี
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ใช่จระเข้เอ้ย
เอ้ยมี เออตัวผู้จะเห็นหางลำลำ
รำคาญ
ตัวเมียเห็นหางอะไรพี่ปาล์ม
หางลีลี
เป็นนี่หว่า โอเคเดี๋ยวหาก่อนว่าทำอะไรกินได้บ้าง
เออ เฮ้ยมันกินได้จริงเหรอวะ
มันต้องได้ดิพี่มันมีเนื้อนะ
มีเนื้อด้วยเหรอ
นี่ไง
ดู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 
นี่เนื้อ
คนเราต้องลำบากที่จะทำอย่างนี้
อันนี้จะเป็นกระดูก เอ่อ ซี หนึ่ง ซี สอง อยู่ตรง occipital อ๋อพูดมันมีความรู้
ซี หนึ่ง ซี สอง ออสพอลิทัลอะไรก็ไม่รู้เออไม่รู้เลยนี่คือ
occipital
เก็บมาไว้นานมากตั้งแต่วันที่พลอยตกใจจนวันนี้เขาเปิดมาพลอยก็ยังตกใจอยู่ <laughs> ต้องนะ
ก็ขี้หมา
ทิ้งเอาไว้ในเงี้ยเดี๋ยว
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอหาก่อนว่าทำอะไรกินได้
เธอทำกิน อืม
เผาไม่
ทำอะไรกินเอออันนี้ถูกกฎหมายแต่ว่า
จระเข้อบกัญชา
สัง สังเกตแล้วนะเขาหลับตาปีทั้งสองตัวเลยอ่ะ
เพราะว่า
มันก็คงกลัวมั้งตามสัญชาตญาณสัตว์เวลามันจะโดน
เปล่าพี่แช่เย็นแสบตา อยู่มืดต้องนานออกมาเว้ยอาตา
ไม่ ไม่ใช่เวลามันจะโดนฆ่าเราก็จะแบบ เหมือนเราอะ
พี่รู้ไหมเวลาเขาฆ่าจระเข้เขาทำไง
ไม่รู้ถามหมอนี่เลย
เออไม่รู้เหมือนกันจะถามพี่เนี่ย
อ้าว <laughs> นึกว่ารู้
ไม่รู้
อันนี้มีสองตัว
รู้ไหมว่าเขาเอาปืนยิง
ตรงตรงคอมันนะ
หัว ท้ายทอย
ตรงท้ายทอยมันมีเส้นประสาท
เออ
เปลืองกระสุนมากนะ
แล้วเขาก็อะไรนะฮาจิเมะเหรอ
อิเคจิเมะ
อิเคจิเมะ
โอ้ย
ฮาจิเมะคืออะไรมีไหมไม่มีใช่ไหม
ฮาจิเมะแปลว่าแรกเริ่มครับภาษาญี่ปุ่น
อันนั้นมันแบบเขาเก็บโรยกุ้งปะ โรยเพื่อน
ในมันฮามานันฮานามิ
อันนั้นฮานามิ
เขาเก็บโรยเพื่อน โอ้ยฉันไม่คิดว่าฉันจะผ่านพ้นจุดนี้มา
ไอสัตว์แม่ง ลูกกลับบ้านลูกกลัวแน่นอนอ่ะ
ให้
กินจระเข้ติดมือเนี่ย
<laughs>
อือหือ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำอะไรกินกัน กินได้เหรอวะ
ได้สิ